พี่เทมชวนพี่ตองไปที่ป้ายฝากรัก เอาป้ายทั้งสองอันนั้นมาให้พี่ เอามาคืน จากนี้ไปเราไม่มีทีมแล้ว ต่อไปนี้เราจะใส่เสื้อสีเดียวกัน ไปเลย มีสเปคชื่อสเปคเบอร์ป่ะจ๊ะ โอเค เหลือเหรอเหลือมาให้พี่ตัวเด็ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นจริงมีจริงป่ะไม่ใช่หรอก จริงอ่ะ จริงอ่ะ เอ้ย ได้อยู่ อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วใส่แล้วนั่ง จากนาทีนี้ไปเราไม่มีทีมแล้ว เรา ร่วมกันทำเราช่วยกันเราเป็นทีมเดียวกันหมด เราทั้งช่วยกันไปในที และเราก็ต้อง แข่งขันกับตัวเองและเพื่อนไปในทีด้วย เพราะว่าเรา ยังมีอีกสองคนที่จะต้อง จากเราไปในสองวีคหน้านี้ นะเพื่อจะเหลือสิบสองคน